สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube สุขใจในชีวิตทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องที่หลายคนสงสัยกันมานานว่ากินไข่ทุกวันดีไหม หรือเสี่ยงไขมันในเลือด ผมเองก็ชอบกินไข่ทุกวันเหมือนกันครับ แต่ก็เคยได้ยินคำเตือนว่าไข่มีคอเลสเตอรอลสูง กินมากไปอาจไม่ดีต่อสุขภาพ วันนี้เรามาไขข้อข้องใจนี้กันครับ ไข่เป็นอาหารที่ใกล้ตัวและอยู่คู่ครัวไทยมาอย่างยาวนาน เรียกได้ว่าเป็นวัตถุดิบสามัญประจำบ้าน จะทอดจะต้มเจียวหรือนึ่งก็อร่อยไปหมดครับ แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือไข่หนึ่งฟองเล็กๆเนี่ยแหละ มีคุณค่าทางโภชนาการที่น่าทึ่งอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ มันอุดมไปด้วยโปรตีนคุณภาพสูงที่ร่างกายดูดซึมและนำไปใช้ได้ดีมาก ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งโปรตีนที่คุ้มค่าทั้งในแง่คุณภาพและราคา นอกจากนี้ในไข่ยังมีวิตามินและแร่ธาตุมากมายที่จำเป็นต่อการทำงานของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี สิบสอง ที่ช่วยบำรุงระบบประสาท วิตามิน ดี ที่ช่วยในการดูดซึมแคลเซียม เสริมสร้างกระดูก วิตามิน เอ ที่ดีต่อการมองเห็น รวมไปถึงธาตุเหล็กและสังกะสีซึ่งช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและการเจริญเติบโต อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ไข่กลายเป็นซุปเปอร์ฟู้ดในสายตาของนักโภชนาการก็คือสารลูทีนและซีแซนทีนที่มีอยู่ในไข่แดง สารสองตัวนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญต่อสุขภาพของดวงตา โดยเฉพาะในวัยผู้ใหญ่ที่เริ่มมีความเสี่ยงต่อโรคจอประสาทตาเสื่อม ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการสูญเสียการมองเห็นในผู้สูงวัย ลูทีนและซีแซนทีนนั้นจะช่วยกรองแสงสีน้ำเงินจากจอมือถือหรือคอมพิวเตอร์ ลดความเสี่ยงต่อการเสื่อมของดวงตาในระยะยาว นี่แหละคือความพิเศษที่ซ่อนอยู่ในไข่ฟองเล็กๆ แต่แน่นอนว่าเมื่อพูดถึงไข่หลายหลายคนมักจะนึกถึงไข่แดงที่มีคอเลสเตอรอลสูงโดยเฉลี่ยแล้ว ไข่แดงหนึ่งฟองมีคอเลสเตอรอลอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบหก มิลลิกรัม ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงถ้าเทียบกับปริมาณอาหารทั่วไป และนั่นเองที่ทำให้ไข่เคยถูกมองว่าเป็นตัวการของโรคหัวใจในอดีต เพราะเชื่อกันว่าคอเลสเตอรอลจากอาหารจะไปเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลในเลือดโดยตรง ซึ่งเป็นสาเหตุของการอุดตันในเส้นเลือดแดง อย่างไรก็ตามในช่วง สิบ ปีหลังมานี้มีงานวิจัยหลายชิ้นที่ออกมายืนยันตรงกันว่าคอเลสเตอรอลในอาหารไม่ได้มีผลต่อระดับคอเลสเตอรอลในเลือดอย่างที่เคยคิด โดยเฉพาะในคนที่มีสุขภาพปกติ ร่างกายจะสามารถปรับสมดุลคอเลสเตอรอลได้เองโดยอัตโนมัติ หากเรากินอาหารที่มีคอเลสเตอรอลมากขึ้น ตับก็จะผลิตคอเลสเตอรอลลดลงดังนั้นการกินไข่วันละฟองในคนทั่วไปที่ไม่มีโรคประจำตัวจึงไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจอย่างมีนัยสำคัญ ในความเป็นจริงแล้วไข่มักถูกตรีตราเพียงเพราะมันมีคอเลสเตอรอลสูงโดยไม่ได้มองภาพรวมของสารอาหารอื่นที่มันมีอยู่เลย ในขณะที่อาหารแปรรูปบางอย่างไม่มีคอเลสเตอรอลเลยแต่กลับอุดมไปด้วยไขมันทรานส์ซึ่งเป็นตัวร้ายตัวจริงของระบบหลอดเลือดหัวใจ ด้วยเหตุนี้นักโภชนาการรุ่นใหม่จึงให้ความสำคัญกับคุณค่าทางโภชนาการในภาพรวมมากกว่าตัดสินจากคอเลสเตอรอลเพียงอย่างเดียว กล่าวได้ว่าถ้าเรารับประทานไข่ในปริมาณที่เหมาะสมและควบคุมอาหารชนิดอื่นให้สมดุล ไข่ก็ยังเป็นอาหารที่มีประโยชน์สูงและเหมาะกับการบริโภคในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะสำหรับคนที่ต้องการ โปรตีนคุณภาพดีแบบประหยัด และยังได้วิตามินและแร่ธาตุแบบครบถ้วนอีกด้วยครับ ความเชื่อที่ว่ากินไข่ทุกวันแล้วไขมันในเลือดจะพุ่ง จนเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ เป็นสิ่งที่หลายคนฝังหัวมานาน โดยเฉพาะคนรุ่นก่อนที่เคยได้ยินหมอหรือรายการสุขภาพเตือนว่าอย่ากินไข่บ่อยนะ ไข่แดงมันมีคอเลสเตอรอลเยอะ เดี๋ยวเส้นเลือดตีบหัวใจวาย แต่ถ้าในมองในมุมความรู้ปัจจุบันต้องบอกว่าความเข้าใจนี้เริ่มล้าสมัย และไม่ตรงกับงานวิจัยใหม่ๆแล้ว เพราะนักวิทยาศาสตร์ด้านโภชนาการหลายคนได้ศึกษาเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องและพบข้อเท็จจริงที่น่าสนใจว่าคอเลสเตอรอลที่เรากินจากอาหารเนี่ยมันมีผลต่อคอเลสเตอรอลในเลือดน้อยกว่าที่เคยเชื่อกัน จริงๆแล้วร่างกายของเราฉลาดมากโดยเฉพาะตับซึ่งเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ผลิตคอเลสเตอรอลตามที่ร่างกายต้องการอยู่แล้ว ถ้าเรากินอาหารที่มีคอเลสเตอรอลเยอะเข้าไป ตับก็จะลดการผลิตลงเพื่อรักษาระดับคอเลสเตอรอลในเลือดให้สมดุล แต่ถ้าเรากินน้อย ตับก็จะผลิตเพิ่มขึ้นเอง เพราะคอเลสเตอรอลมันไม่ได้มีแต่ข้อเสีย มันจำเป็นต่อการสร้างฮอร์โมนบางชนิด และยังเป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์ด้วย เพราะงั้นคอเลสเตอรอลมันไม่ใช่ตัวร้ายเสมอไป ปัจจัยที่ส่งผลต่อระดับคอเลสเตอรอลในเลือดจริงๆ กลับกลายเป็นไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานส์ที่แอบซ่อนอยู่ในอาหารแปรรูปจำพวกไส้กรอกเบคอน เฟรนช์ฟราย ขนมอบต่างๆ หรืออาหารฟาสต์ฟู้ดต่างๆ ไขมันสองตัวนี้แหละครับ ที่จะไปกระตุ้นร่างกายให้ผลิตคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือที่เรียกว่า แอล ดี แอล เพิ่มขึ้น ทำให้เสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจตีบมากกว่าไข่เสียอีก ดังนั้นถ้าใครกลัวไข่เพราะมันมีคอเลสเตอรอลแต่ยังฟาดเบอร์เกอร์กับไส้กรอกทอดทุกวันอันนั้นแหละครับน่ากลัวเท่าในคนทั่วไปที่มีสุขภาพดีไม่ได้มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับไขมันหรือหัวใจ การกินไข่วันละ หนึ่งถึงสอง ฟองถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัย ไม่ต้องกลัวว่าจะทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดพุ่งพล่านอย่างที่หลายคนกลัว ยิ่งถ้าเรากินไข่เป็นส่วนหนึ่งของมื้ออาหารที่สมดุลเช่น กินกับผักกับผลไม้หรือธัญพืชยิ่งเป็นการเสริมคุณค่าทางอาหารให้ครบถ้วน และยังช่วยให้อิ่มนานไม่หิวบ่อย มีการศึกษาหลายชิ้นที่ยืนยันว่าคนที่กินไข่เป็นประจำโดยเฉพาะมื้อเช้าจะรู้สึกอิ่มนานกว่าคนที่กินอาหารประเภทแป้งล้วนๆ เพราะโปรตีนในไข่ช่วยชะลอการย่อยทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่พุ่งเร็วแถมยังช่วยควบคุมน้ำหนักได้ในระยะยาวอีกด้วย ซึ่งผลตรงนี้มันดีต่อสุขภาพหัวใจโดยรวมไม่ใช่แค่เรื่องคอเลสเตอรอลอย่างเดียวครับ ดังนั้นถ้าจะพูดกันตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันต้องยอมรับว่าไข่ไม่ได้เป็นผู้ร้ายอย่างที่เคยเข้าใจกันมา แต่กลับกลายเป็นอาหารที่มีประโยชน์อย่างครบเครื่องและกินได้ทุกวันในปริมาณที่เหมาะสมโดยเฉพาะถ้าเราดูแลอย่างอื่นในชีวิตประจำวันให้ดีไปด้วย ลดของทอดของมันของหวานกินผักผลไม้เพิ่มขึ้นเท่านี้ก็ไม่ต้องกลัวไข่แล้วครับ เพราะความจริงมันต่างจากความเชื่ออย่างชัดเจนเลยครับ แล้วใครกันล่ะที่ควรต้องระวังเรื่องการกินไข่มากเป็นพิเศษ เอาเข้าจริงๆแล้วสำหรับคนทั่วไปที่ร่างกายแข็งแรงไม่มีปัญหาเรื่องไขมันในเลือดหรือโรคหัวใจเนี่ยไข่ก็ไม่ได้เป็นอาหารต้องห้ามอะไรเลยครับ แต่สำหรับคนที่มีภาวะสุขภาพเช่นมีไขมันในเลือดสูงอยู่แล้ว หรือมีประวัติครอบครัวที่เป็นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดหัวใจ หรือโรคเบาหวาน ก็ต้องมีความระมัดระวังขึ้นสักหน่อยครับ ไม่ใช่ว่ากินไข่ไม่ได้เลยนะ แต่ควรมีการวางแผนและปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการก่อนว่าควรกินได้แค่ไหน ถึงจะเหมาะสมกับสภาพร่างกายของตัวเอง เพราะอย่างที่รู้กันไข่แดงมีคอเลสเตอรอลค่อนข้างสูงแม้จะไม่ได้เป็นตัวการหลักที่ทำให้ไขมันในเลือดพุ่ง แต่ในบางกรณีเช่นคนที่มีระดับ แอล ดี แอล สูงมากๆหรือหรือ เอช ดี แอล ต่ำกว่าค่ามาตรฐาน การเพิ่มคอเลสเตอรอลจากอาหารเข้าไปบ่อยๆก็อาจจะไปซ้ำเติมความเสี่ยงให้มากขึ้นได้ครับ เพราะฉะนั้นแทนที่จะเสี่ยงกินไปมั่วๆแล้วค่อยไปเช็คร่างกายทีหลัง การปรึกษาแพทย์ตั้งแต่ต้นคือทางที่ปลอดภัยกว่าเหมือนการขับรถ ถ้ารู้ว่าเบรกมีปัญหาก็ไม่ควรไปเร่งเครื่องแรงเกินไปใช่ไหมครับนอกจากนี้อีกเรื่องที่คนมักมองข้ามก็คือวิธีการปรุงไข่ หลายคนเข้าใจว่าไข่เองเป็นข้อดี แต่ไปพังตรงขั้นตอนการทำการทอดไข่ในน้ำมันเนี่ย เยิ้มๆหรือเจียวไข่ใส่น้ำมันจนเกือบเป็นแกง แบบนั้นไม่ใช่ว่าจะใช้ไข่ดีแค่ไหนก็อาจจะกลายเป็นเมนูที่เพิ่มไขมันอิ่มตัวให้ร่างกายโดยไม่รู้ตัวครับ โดยเฉพาะคนที่ใช้ไขมันจากหมูหรือเนย ซึ่งมีไขมันอิ่มตัวสูงเข้าไปอีก ผลลัพธ์ที่กินไข่ก็คือกลายเป็นกินน้ำมันแถมไปด้วยอย่างน้อย สองช้อนโต๊ะต่อมื้อ ซึ่งมากพอจะไปกระตุ้นไขมันไม่ดีให้พุ่งได้จริง วิธีการที่แนะนำมากกว่าก็คือปรุงไข่ด้วยวิธีที่เรียบง่ายและดีต่อสุขภาพอย่างต้มลวกนึ่งหรืออบซึ่งไม่ต้องใช้น้ำมันเลย หรือถ้าจะทำเมนูผัดก็แนะนำให้ใช้กระทะเทฟลอนแล้วใส่น้ำมันน้อยๆ หรือใช้น้ำมันที่ดีต่อสุขภาพเช่นน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันรำข้าวในปริมาณพอประมาณ แค่พอให้ไข่ไม่ติดกระทะก็พอแบบนี้จะช่วยลดความเสี่ยงจากไขมันอิ่มตัวได้เยอะมาก และยังได้ประโยชน์จากไข่เต็มๆอีกด้วย อีกทางเลือกหนึ่งก็คือสำหรับคนที่ควบคุมไขมันในเลือดจริงๆก็คือแยกไข่ขาวกับไข่แดงโดยเฉพาะไข่ขาวในบางมื้อเพราะไข่ขาวไม่มีคอเลสเตอรอลเลย แต่ยังมีโปรตีนคุณภาพสูงอยู่เหมือนเดิมเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการควบคุมอาหาร หรืออยู่ในช่วงลดน้ำหนักลดไขมัน แต่ก็ยังอยากได้สารอาหารที่ดีจากไข่ วิธีนี้ช่วยให้กินไข่ได้อย่างสบายใจมากขึ้นครับ สรุปง่ายๆคือไข่ไม่ใช่ศัตรูของใคร แต่บางคนต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นเป็นพิเศษ โดยเฉพาะถ้าร่างกายมีภาวะเสี่ยงอยู่แล้ว การกินไข่ให้ดีต่อสุขภาพไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนฟองที่กิน แต่รวมถึงวิธีการปรุงวิธีการดูแลตัวเองควบคู่กันไปด้วย เพราะสุดท้ายอาหารจะดีหรือไม่ดี มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรากินอย่างฉลาดแค่ไหน ไม่ใช่แค่กินตามแฟชั่นหรือกินเพราะใครเขาว่าดี แต่เราต้องรู้ด้วยว่าตัวเองต้องการอะไร ร่างกายของเราเนี่ยตอบสนองยังไงกับสิ่งที่กินเข้าไปด้วยครับ เคล็ดลับการกินไข่ให้สุขภาพดีนั้นจริงๆแล้วไม่ได้ยากเลย แต่หลายคนมักจะพลาดตรงจุดเล็กๆที่มองข้าม วันนี้เรามาคุยกันแบบเข้าใจง่ายๆว่าถ้าจะกินไข่ให้ดีต่อสุขภาพจะต้องเริ่มจากตรงไหนบ้าง อย่างแรกก็คือการเลือกไข่เราอาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆ กินอะไรก็ได้ไข่ก็เหมือนกันหมดเลย แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ ไข่ก็มีหลายเกรดหลายแหล่งที่มา ไข่ที่ดีควรเป็นไข่ที่สดใหม่เปลือกสะอาด ไม่มีรอยแตก ไม่มีคราบแปลกๆ หรือกลิ่นเหม็นหืน ถ้าเป็นไปได้ควรเลือกซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่น ร้านค้าที่เก็บไข่ในอุณหภูมิที่เหมาะสม หรือไข่ที่มีเครื่องหมายรับรองมาตรฐาน เช่นไข่ออร์แกนิก หรือไข่จากแม่ไก่ที่เลี้ยงแบบปล่อยอิสระ นอกจากปลอดภัยกว่าแล้ว บางทีไข่พวกนี้ยังมีสารอาหารบางชนิดสูงกว่า เช่นโอเมก้าสามจากไก่ที่กินอาหารธรรมชาติด้วย ซึ่งก็ถือเป็นโบนัสเล็กๆสำหรับคนรักสุขภาพ ต่อมาก็คือวิธีการปรุงอาหารอันนี้สำคัญไม่แพ้กัน หลายคนทำลายความดีของไข่ด้วยการทอดแบบจัดหนักน้ำมัน ทอดจนแห้ง เจียวจนฟูน้ำมันเยิ้ม แบบกินเสร็จต้องเอาข้าวไปโปะซับน้ำมันต่ออีกทีหนึ่งแบบนี้ไม่ว่าไข่จะดีแค่ไหนก็กลายเป็นภาระให้ร่างกายแทนทางเลือกที่ดีกว่าคือการต้มลวกหรืออบวิธีเหล่านี้ไม่ต้องใช้น้ำมันหรือใช้น้อยมากและยังคงคุณค่าทางอาหารของไข่เอาไว้ค่อนข้างครบถ้วนครับใครที่อยากได้เมนูไข่แบบคลีนคลีนก็สามารถทำไข่ต้มสุกพอดีหรือไข่ตุ๋นที่ไม่ต้องใส่น้ำมันเลยสักนิดเดียวรสชาติก็ดีแถมยังสบายกระเพาะด้วยครับแล้วเรื่องปริมาณล่ะกินไข่วันละกี่ฟองถึงจะพอดีสำหรับคนทั่วไปที่สุขภาพแข็งแรงไม่มีภาวะไขมันในเลือดสูงหรือโรคหัวใจการกินไข่วันละ หนึ่งถึงสอง ฟองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยและให้ประโยชน์ต่อร่างกายแต่ถ้าใครมีโรคประจำตัวหรือมีภาวะไขมันในเลือดสูงมากๆควรปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการก่อนว่าในแต่ละวันร่างกายควรได้รับคอเลสเตอรอลมากน้อยแค่ไหนไม่ใช่ว่าไข่ไม่ดีแต่ทุกอย่างต้องเหมาะกับแต่ละคนไม่ใช่สูตรเดียวใช้ได้กับทุกคนสุดท้ายคือการมองภาพรวมของการกินไข่อย่าลืมว่าไข่เป็นแค่หนึ่งในหลายๆอย่างที่เรากินในแต่ละวันการกินไข่ให้ได้ประโยชน์สูงสุดควรเป็นการกินที่รวมอยู่ในมื้ออาหารที่สมดุลหมายถึงมีผักหลากสีมีผลไม้สดๆมีธัญพืชดีๆและมีโปรตีนจากแหล่งอื่นๆเช่นปลาเต้าหู้หรือถั่วต่างๆร่วมด้วยแบบนี้ร่างกายจะได้รับสารอาหารครบถ้วนมากกว่าแค่พึ่งพาไข่อย่างเดียวเช่นถ้ากินข้าวกล้องกับผัดผักใส่ไข่หรือสลัดผักใส่ไข่ต้มก็จะได้ทั้งไฟเบอร์วิตามินโปรตีนและไขมันดีครบจบในจานเดียวและไม่ทำให้ไข่กลายเป็นพระเอกเดียวที่ต้องแบกสุขภาพไว้คนเดียวสรุปแล้วเคล็ดลับการกินไข่สุขภาพดีไม่ใช่เรื่องซับซ้อนเลยครับแค่เลือกไข่ที่ดีปรุงให้ถูกวิธีคุมปริมาณให้เหมาะสมและกินร่วมกับอาหารอื่นๆที่หลากหลายเท่านี้คุณก็สามารถกินไข่ได้ทุกวันแบบไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพแถมยังอร่อยอิ่มและอุ่นใจอีกด้วยครับสรุปครับกินไข่ทุกวันมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยบางคนก็กินเพราะสะดวกบางคนก็กินเพราะชอบและบางคนก็กินเพราะภรรยาต้มไว้ให้ครับไม่กินก็กลัวมีเรื่องเอาเป็นว่าเรากินในปริมาณที่เหมาะสมอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ฟองแล้วก็ปรุงให้ดีไม่ทอดเลี่ยนน้ำมันหรือเจียวแบบน้ำมันกระเซ็นใส่แขนก็ถือว่าโอเคเลยครับไข่นี่แหละครับเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพได้จริงแต่อย่าลืมนะครับร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าใครมีปัญหาสุขภาพอย่างไขมันในเลือดสูงความดันหรือมีประวัติคนในบ้านเป็นโรคหัวใจก็ควรไปเช็คกับหมอหรือนักโภชนาการก่อนอย่าเพิ่งเชื่อลุงใน YouTube อย่างผมเต็มร้อยครับเอาเป็นว่าฟังไว้เป็นข้อมูลแล้วค่อยไปปรับใช้ให้เหมาะกับตัวเองสุดท้ายนี้หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจเรื่องไข่ได้มากขึ้นนะครับไข่ไม่ใช่ตัวร้ายถ้าเรารู้จักเลือกกินให้ถูกวิธีมันก็เป็นเพื่อนที่ดีของสุขภาพได้เหมือนกันครับถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบกวนๆจากผู้ชายวัยกลางคนคนนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ผมขอไปต้มไข่ก่อนนะครับหิวแล้วครับสวัสดีครับ